อ่านหนังสือดีกว่า ไปใครอ่ะ ใครอ่ะ อุ๊ย
โหลเธอ
ว่าไงคะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็เรื่อยๆอ่านหนังสือค่ะ
กินข้าวยังอะ
ยังเลย
เธอ
คะว่าไง
เขาขอยืมเงินเธอสัก50,000ได้ไหมอ่ะเขาลำบากมากเลย
เฮ้ยไปทำอะไรอ่ะ
คือที่บ้านเขามีปัญหาน่ะ เธอพอจะมีให้เขาไหม
เดี๋ยวพยายามจะพยายามหาให้ได้นะ โอเคไหม
โอเคครับรักเธอนะ
เขาก็รักตัวเองนะ เงินเยอะขนาดนั้นจะหาได้จากไหนเนี่ย โอ้เจดา เราลืมเจดาได้ไงเนี่ย เรามีเบอร์เขานี่นะโทรหาดีกว่า อ๋อสวัสดีค่ะ นี่คือยาดาเลยค่ะของเจดาใช่ไหมคะ ค่ะคือหนูอ่ะจะนัดคุยกับเจดาหน่อยค่ะ อ๋อคาเฟ่ก็ได้ค่ะ ค่ะ อ๋อแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เออวันเนี้ย นางเอวาจะมาพบเจด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง
เวลาไหน เดี๋ยวก็มานั่นแหละโอ๊ยเวลากระเทยมาก
ว้ายเจ๊ คิดถึง
อ้าว
หยุดส่
โอ๊ยไม่เจอกันนานเลย
หรอ
ใช่
เออ พอดีเจ๊ก็ไม่ค่อยว่าง นั่งก่อนไหม ยืนเมื่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวนั่งค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างอะสบายดีไหม
สบายดีค่ะแล้วเจ๊ล่ะคะ
ก็เรื่อยๆตามเศรษฐกิจประเทศไทยอะ
โอเค
แล้วทำไมมาสายอ่ะ
พอดีติดเรียนขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ถือ แล้วเป็นไงล่ะ ถึงได้มาหาเจ๊ได้อะ
จะมากู้ยืมเงินของเจ๊อะค่ะได้ไหมคะ
มันก็ได้เลยเนาะเพราะว่าเจ๊อะเพิ่งได้กำไรมา
โอ้ยสาอะไรเหรอคะ
เจ๊ก็ไม่ได้อยากขายของหรอกนะจ๊ะแต่ว่าแบรนด์ของเจ๊อะไปถึงระดับประเทศ
อุ้ย เยี่ยมเลยค่ะเจ๊
เจ๊ก็เขินนิดนึง แล้วจะเอาไปทำอะไรล่ะ
พอดีทางบ้านหนูอะค่ะมีปัญหาทางการเงินก็เลยต้องมากู้ของเจ๊อะค่ะ
หรอ
ใช่
แล้วจะเอากี่บาท
50,000ค่ะ
น้อยไปหรือเปล่า
ก็พอสำหรับหนูแล้วค่ะ
หรอ แต่ว่ามันไม่สะเทือนในบัญชีเจ๊เลยนะ50,000อะ
แค่นั้นก็พอแล้วค่ะเจ๊
แต่ว่าเจ๊มีเงินโอนนะเจ๊ไม่พกเงินสดอะแล้วสะดวกหรือเปล่า
โอนก็ได้ค่ะสะดวกค่ะ
ยาดา
ได้เจ๊เท่าไหร่นะเจ๊
60,000อะ
แต่หนูขอแค่50,000เองนะเจ๊
ไม่เป็นไรเจ๊ให้10,000เพราะว่าหนูเป็นเด็กดีโอ้ขอบคุณค่ะไม่เป็นไร
สแกนนะ
โอเค
โอเค
โอ้ยค่ะแล้วค่ะ ขอบคุณเจ๊มากนะคะที่ช่วยหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกสำหรับเจ๊มันน้อยนิดมากเดี๋ยววันหลังมาเจอเจ๊เนี่ยเดี๋ยวเจ๊ให้รังนกไปนะ
อุ้ยเจ๊ใจดีกับหนูมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ๊ะสายเข้าอ่ะลูกค้าโทรมา
เออเดี๋ยวเจ๊หนูกลับไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเจ๊กินนะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลว่าไงคะ อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวให้เลขาประสานงานให้นะคะ
ไม่นั่งแกดูหมองๆจัง
ก็มีเรื่องในใจอยู่อะแหละแต่ว่าแบบ ไม่กล้าพูดแต่ก็จะพูดนะโอเคก็แค่แบบแฟนฉันอะก็คือขาดการติดต่อไปเลยอะ
ไหนขอดูหน้าแฟนแกหน่อย
นี่ไง
เอ๊ะ ฉันว่ามันแปลกๆนะแก ลองแกตรวจสอบดูไหมว่าแฟนแกใช่สแกมเมอร์หรือเปล่า
ตรวจสอบยังไงอ่ะ
ก็วิธีการตรวจสอบและการป้องกันสแกมเมอร์ มีวิธีอยู่นะแก ก็คือตรวจสอบรูปโปรไฟล์ของเขาอะด้วย Search by iMac และแกก็ต้องตรวจสอบอีกว่าแฟนแกใช่ romance scam หรือเปล่า
อ๋อ แล้ว romance scam คืออะไรอะแก
อ๋อ romance scam ก็คือจะเป็นลักษณะที่เข้าหาแก จะแฝงตัวเข้ามามีความสัมพันธ์กับแกจะเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็จะมาขอยืมเงินแก บอกว่าญาติหรือว่าพี่น้องอ่ะติดต่อไม่ได้ก็เลยมาขอยืมเงินแก
อ๋อแล้ว Search by iMatch คือทำยังไงอะแก
Search by iMatch ก็ง่ายๆเลยแก เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอารูปแฟนแกอัปโหลดก่อนนะ แล้วก็เพียงแค่กดเข้าเว็บไซต์เนี้ย แล้วก็อัปโหลดรูปแฟนแก เท่านี้ก็จะขึ้นข้อมูลของเจ้าของภาพละ
อืม
เดี๋ยวพอหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะนำไปเทียบกับประวัติว่ามันตรงกันหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงกันแกเตรียมสงสัยเลยว่าแฟนแกเป็นสแกมเมอร์
อืมแบบ
นี่เองแบบนั้นแหละ ง่ายนิดเดียวเอง
เดี๋ยวลองหา
โอเค
นั่นไงพวกแกฉันว่าแล้ว
แกเป็นอะไรนะแกตกใจอะไร
ก็แฟนฉันเป็นสแกมเมอร์ไง
นั่นไงฉันบอกแล้ว ไม่น่าเลย แก แคปรูปเลยนะ แคปรูป แคปแชท แคปสลิปการโอนอะไรอ่ะ ให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็เราไปแจ้งความกัน คนแบบนี้อ่ะอยู่เฉยๆไม่ได้ก็ต้องสั่งสอน
แล้วจะทำยังไงต่อไป
แจ้งความเลยแก
ไปแจ้งความ
เจอใครไม่เจอ มาเจอคนจริงแบบเรา ไป
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีค่ะ มาแจ้งเหตุอะไรเหรอคะ
พอดีว่าหนูโดนโกงค่ะคุณตำรวจ
มิจฉาชีพเหรอคะ
สแกมเมอร์ค่ะ
ไหนมีหลักฐานอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะหนูเตรียมไว้แล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอลงบันทึกประจำวันก่อนนะคะ ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้คุณเอวาทราบนะคะ
ค่ะ คุณตำรวจคะในกรณีนี้หนูสามารถแจ้งข้อหาในคดีอะไรบ้างคะ
ในส่วนกรณีนะคะ คุณเอวาโอนเงินที่เขาไปเขาจะโดนคดีหลอกโอนเงินของคุณเอวาไปนะคะ ในความผิดฐานฉ้อโกงเงินของคุณเอวาไป ตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 ในส่วนของพรบคอมพิวเตอร์ PDPA มาตรา 14
และ PDPA คืออะไรคะ
PDPA นี้นะคะก็คือเขามีข้อมูลของเราแล้วนะคะ ถ้าหากเขาทำอะไรที่ไม่ดีหรือว่าเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปขาย เราสามารถดำเนินคดีให้คุณเอวาได้ค่ะ เดี๋ยวทางเราดำเนินการเสร็จแล้วเราจะแจ้งให้คุณเอวาทราบนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จับได้สักที Yes หน้าตาแกดูสดใสขึ้นนะ อืมแน่นอนอยู่แล้ว
ทีหลังแกก็ควรคิดรอบคอบมากกว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกคิดซะว่ามันเป็นบทเรียนของเราแล้วกัน
อืมฉันก็คงเข็ดไปอีกนานอะเพราะว่า เสียเงินเสียเงินเยอะเหมือนกัน <laughs> ไปเถอะ
ไปเถอะ